สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน กะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าหลนคนขยันเด้อค่ะ หลังจากห่างหายกันไปเฮิง โทรศัพท์เสีย <laughs> โทรศัพท์ตกกี้ โทรศัพท์เสียซะให้เอามา เอาซ่อมได้มาจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงหลายมื้อ มื้อนี้ป้ามาเฮ็ดคลิปอันเกี่ยวกับการเก็บขีดเนาะ เก็บขีดเก็บลายใส่ผ้าเด้อจ้ะเด้อ เก็บขีดใส่ลายผ้าจักหน่อยก่อน ตำฮูกให้ลูกค้าที่สั่งมาก่อน จั่งอีได้เฮ็ดไม้กวาดเนาะ ผิดพลาดประการใดบ่ดีสั้นใดก็ขอโทษขออภัย FC ที่เข้ามาชมหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> ป้าก็อีเก็บขีดไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ เก็บขีดเก็บลาย บ่ค่อยมีไผเฮ็ดเป็นแล้วค่ะเนาะ ขีดก็ได้ ป้าได้ฝึกได้หัดมานำปู่ย่านำหมู่แม่ย่า ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่ง ก็ยังจำได้อยู่นะเนาะ มันยังกะซ่าง คันบ่ฝึกบ่เฮียนก็คือบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ ถ้ามีการฝึกการเรียนมามันก็อีเป็นอีได้เนาะ ห่างหายกันไปโดน มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมเด้อค่ะ FC ที่เบิ่งป้าเก็บลายขีด เบิ่งอยู่ทางใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ ป้าก็บ่แม่นเป็นช่องใหญ่เนาะช่องเล็กๆช่องน้อยๆ ก็ขอให้ FC อย่าทิ้มอย่าป้ากันเด้อค่ะเด้อ หัดเฮ็ดไม้กวาดนำป้าเป็นแล้วก็ยัง ก็เบิ่งคลิปป้าอีกได้เด้อกดไลค์กดแชร์กด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแด่ ป้าได้แบ่งปันความรู้ให้แล้วกา ให้ ซอยสนับสนุนซอยกด ไลค์ให้ป้าได้เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเนาะ จะได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกใหม่ เฮ็ดบ่ถึกบ่ดีจั่งใดกะ ติชมเข้ามาเด้อค่ะ ติเข้ามาเด้อป้าบ่ได้เครียดดอกว่า มีคนติแล้วเราก็สิได้ปรับปรุงเนาะว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ้าบ่มีคนติก็อีมาว่ากัน โอ้ยยายอันนั้นยายอันนี้บ่เป็นตาเบิ่งเนาะหยังซั้นนั้นซั้นนี้คันติให้ป้าเฮ็ดจั่งใดป้าก็ยินดีน้อมรับเด้อจ้า เก็บคิดก็ต้องใส่แว่นตาทุกนั่นบ่ใส่แว่นก็บ่เห็นหุ่ง ไม้กวาดนั้นยังบ่ได้ใส่ตลอดคันเก็บคิดนี่นั่นต้องใส่ตลอดจ้ะ โทรศัพท์เสียไปซ่อมอยู่ร้านได้มื้อ ก็เลย บ่ได้ เฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คิดฮอดคิดถึง FC สุผู้สุคนเด้อจ้า กว่าอีแล้วแต่ละไม้กว่าอีทะลุหน้าผากแต่ละนั่นเนาะ ก็ ใช้เวลา หลายนาที บ่คือเฮายังหนุ่มเฮายังหนุ่มนี่เฮาเก็บเอามับๆๆเฮาคิดเอามับๆเนาะ อันนี้มัน เฮาอายุหลายแล้วมันก็ยังว่านะเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ว่องบ่ไวคือผู้หนุ่ม แต่ก็ส่ำอยากเฮ็ด ฟื้นฟูวัฒนธรรม เก่าแก่ โอ้ย บ่แล้วเป็น ใช้เวลานาน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ